สวัสดีครับวันนี้พบกับพงษ์บรรณา Channel ครับ วิถีชีวิตและการเดินทาง วันนี้ตามติดชีวิตบักอ้วน วันนี้เรามาทำอะไรกันอีกวันนี้
วันนี้จะมาเป็นเด็กช่างรักหญิง
เด็กช่างรางวัด
ออกรางวัล
ออกรางวัด
เด็กช่างรักหญิง
นี่
เอามีดนี่บ่แม่นหยังใดไปทางหมองใดเวลาเขาส่องกล่องส่องหยังเนาะสิได้ไปฟัน เด็กช่างนี่บ่แม่นว่าเฮาเป็นช่างเลยเป็นผู้ช่วยช่างเลย
ผู้ซอย
ผู้ช่วยช่าง
ไปเราเจอกันเลยครับนี่
ครับผม
บรรยากาศพื้นที่บรรยากาศที่เราจะมารางวัดกันเนาะ
ครับผม
เสียอ้วนเนาะเสียอ้วน นี่ ไป นี่ ต้องลุยน้ำครับท่านผู้ชม เด็กช่างรางวัดก็ต้องอย่างนี้แหละลุยทุกที่ บรรยากาศช่วง หน้าน้ำยังมีอยู่นะครับตอนนี้ ยังพักขะแยงก็มีอยู่เนาะไม่บอก มีอยู่เนาะ อันนี้เขาก็กำลังจะสุกเนาะปล่อยน้ำมาแล้วนี่
ครับผม
ไก่ที่ได้เกี่ยวแล้วนี่เขา บรรยากาศบ้านๆเฮาๆ นี่ผักขะแยง เนี่ยท่านผู้ชม ผักขะแยงหรือผักยอม หอมนี่เนาะ
หอมหอมบ่
ของแท้เหรอ
ไอ้ท่านผู้ชมหอมนะหอมบ่
<laughs> นี่ มีหลายอยู่ด้วยเนี่ย ไป เสกล่างวัดตัวนู่น หัวหน้าใหญ่
ผู้ช่วยช่าง
นี่ บรรยากาศรางวัด เสียอ้วนเนาะ <laughs>
สุดยอด
นี่ทีมงาน
นี่เขาเรียกวิธีการออนไลน์ พี่นัดออนไลน์ นี่คือว่าให้มันทับไลน์เป็นแนวเดียวกัน
นี่อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์หลักๆในการทำรางวัด บ่แม่นอันแนวแท่งปลาไหลเด้อันนี้แท่งมุด <laughs> หาแท่งมุด
ก็เรียกเหล็กปักระยะ
เอาข้าง3 เมตรเนาะ3 เมตรในที่นี้คือ
นี่พามาดูอุปกรณ์การทำรางวัด
ตั้งให้ตรงเลยมันไม่ที่มีการ ทางขาให้อยู่ประมาณจำนี้ก็ได้จับสองมือเลย หันเป่าไปหากล่อง วัดแน่จังหน่อย ระดับน้ำตรงเขาตรงกลาง อันนี้ซักสอบ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เออทำไมเข้าใจมึงโดน
แต่ระดับน้ำมันอยู่ไหนคือเนี่ยบ่เห็น
จะตามน้ำ
โอ้ยอยู่ใต้
ดีมั้ง เอาตั้งในรูเด้อ
ครับ
รูที่ฝังลงในตรง
โอเค
หญ้าตรงนั้น
โอเค
โทรศัพท์มาหน่อยเดี๋ยวพี่โทรหา
โอเค
เออไปรอเลย
ครับผม
แล้วพี่จะไปตั้งกล่องตรง
แล้วปูมือเอาไปด้วยมือเดียวครับคุณ
โอเค
เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนี่ ฮะ อธิบายให้ฟังหน่อยนี่เขาเรียกว่า
อันนี้
เลขอะไร
ตัวนี้เขาเรียกขา
ไอ ขา ขารีเฟก ที่จริงผมโมโหหรอกผมโมโหแต่ว่าอันเป็นเป้า
ตัวล่อเป่า
รอเป้า
ไอตัวนี้เขาเรียกเป้า
เออ
เออตัวนี้เขาเรียกขามันขาเป้าขาลิง
ตัวนี้ก็เป้า
เออ
เอา
ตัวนี้ก็เป้า
เป้า
อันนี้เป่าขาด อ่ะอันนี้คือกล้องนะ
เบิ่งเดี๋ยว บ่แพงนะกล่องตัวนี้
3-4 แสนนี่แหละ
บ่แพงดอกคือได้
บ่แพง
เอาไปแหลกที่ใส่แบบไรนึง
นี่อุปกรณ์แต่ละอย่างของการทำรางวัดเนาะ
ไอ้สัตว์อยู่บ่น่ะ สัตว์
อยู่กำลัง นั่นแหละสารวนนั่นแหละ
ไปเดี๋ยวพาไปดูกันวิธีการทำรางวัดการตั้งกล้อง
เกี่ยวเขาทั้งหลานทั้งอะไร
อยู่บ้านมันมืดเถอะเว้ย
โอ้บัด
ไป
อยู่บ้านมืดมันก็สิเมื่อยได้ล่ะ
ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการตั้งกล้องส่อง
ปรับระดับแนวดิ่งก่อน
อันนี้คือระดับน้ำ
ระดับแนวดิ่ง
นี่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม
ตัวนี้ระดับแนวลาก
นี่ มีกี่ตัวสองตัว
เรา ตั้งเพื่อใช้รู ตัวนี้เป็น center มัน
หมุดตัวนี้ center ใช่ไหม
เขาเรียกว่าไอ้หมุดหลักฐานแผนที่
อ๋อ แต่เมื่อก่อนมันไม่ใช่แบบนี้เนาะ ใช่ไหมไม่มีเจาะรูแทงไว้
ก็ มีอยู่มันจะมี เขาโดยส่วนมากก็จะใช้รูเป็นจุดศูนย์กลางของกล่องตัวนี้
เนี่ยครับ
สอง สอดมือดูกัน พยายาม
อันนี้เราจะลองส่องดู
จะปรับให้มันเข้ารูอยู่กึ่งกลางดู
อ๋ออันนี้คือมันลงล่างใช่ไหม
โดย ได้ใช้รูตัวนี้เป็นจุด center เป็นจุดศูนย์กลางของอันนี้มัน
กล้องนี้จะเห็นไหมวะ
<coughs> เห็นไหม
เห็นมันเป็นรูเล็กแบบ เนี่ยกล้องให้ตัวนี้ให้มันตรงกับรูตัวนี้ นี่ตัวนี้
ใช่
เป๊ะเลย
นี่เพราะว่ามันลงมาเนี่ย มันใช้ พูดง่ายๆว่า เราเรียนแบบนี้เนาะตั้งแต่เรียนอันนี้มามันเป็นแบบ มุมเขาใช้มุมเนาะ
อ๋อ
มุมนี่คือ360องศาคือเป็นวงกลมมันจะหมุนเป็นวงกลม360องศา เหมือนนาฬิกา กล้องเหมือนกันทำงานเหมือนกันมันจะหมุน ตามเข็มนาฬิกาก็จะ
อันนี้พิกัดเดียว
น้อยไปหามาก
อ๋อพิกัดเดียว
มันจะวิ่งตั้งแต่1องศาไปจนหมุนรอบตัวมันเองก็คือ360องศา มันจะมี องศาแล้วก็ ใช้เป็นฟิลิปเป็นลิปดาแล้วฟิลิปดา60ฟิลิปดาจะเท่ากับ1ลิปดา60ลิปดาจะเท่ากับ1องศา ในตัวล่างนะคือว่าเริ่มจากเซตศูนย์มัน
อืม
360องศาก็จะเซตเป็นศูนย์หมดแต่ว่าตัวนี้มันก็อันนี้นิดนึง มันจะบอกระยะตัวข้างบน
พิกัดใช่ไหม
200มันจะตัวนี้มันจะบอกระยะจากจุด center รูตัวนี้ไปหารูตัวนู้นไอ้อ้วนมันตั้งเมื่อกี้นี่
อืม
ระยะจากนี่ไปมัน255เมตร79เซน
อ๋อละเอียดยิบ
มันจะบอก
พิกัดอยู่นู่นครับ เห็นไหม ไกลมาก เนี่ยส่งจากตัวนี้ไปเนี่ย
เอ้า เวลา
200กว่าเมตร
พอมีหลักเขตมาปักปุ๊บเขาก็จะมีกล้องมาส่องแบบนี้ เพื่อให้ที่ดินแปลงนั้นมีค่าพิกัด
อืม
มีค่าพิกัดฉาก โดยที่ว่าหลักไหนเคลื่อนย้ายหลัก เป็นยังไงเขาเจ้าหน้าที่ก็จะได้รู้ว่าที่ดินแปลงนี้ หลักตัวนี้
คือมันได้ละเอียดยิบแล้วนะว่ากี่ตาราง
ได้ละเอียด ใช่
เมตร
ครับแล้วมันจะบอก คำนวณเนื้อที่มา ละเอียดเลยทีนี้ เมื่อก่อนแค่เขาขีดเขตแล้วก็ใช้วิธีการ
อืม
กว้างคูณยาวในการคำนวณเนื้อที่เฉยๆ
ตามภาษาตามแถวภาษาบ้านเขาเรียกกระแสเนาะ
อ่า นั่นแหละ
เรียกกระแสเอา
ใช่ใช่ ก็เลยกว้างคูณยาวแต่เนื้อที่มันโดยประมาณมันก็อยู่ในเกณฑ์นั่นแหละนะคาดเคลื่อนไร่สองไร่ก็มีเหมือนกันเด้อ
โอ้ยบ่เหลือแล้ว
เออ บางทีก็ว่าชาวบ้านก็ไม่รู้โอ้ที่ฉันหายไปไร่หนึ่งสองไร่ผมไม่ได้ไม่ได้ แบบนี้มันก็มีเหมือนกัน มันเป็นการ เขาเรียกอะไรนะ
คำนวณคร่าวๆเนาะ
คำนวณโดยประมาณการคาดเคลื่อนมันเยอะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นหลักการคร่าวๆเนาะ
ในการทำรางวัด
ในการ แม่นแม่นแม่นหลักการคร่าวๆ ที่จริงมันก็
แม่นว่าวัดแปลงนี่เนาะยาวใหญ่เลยทั้งเบิดเลยบ่
แม่น ที่จริงมันก็รายละเอียดมันก็หลายกว่านี้เนาะ
หลายเติบอยู่ถ้าคลิปมันสิยาว
ครับ เออ เราก็เอาเบิ่งอาการคร่าวๆแต่ถ้าผู้ใดสิ ไออยากรางวัลในเขตแถวนี้ก็
ติดต่อได้
ต่อได้ติดต่อได้
พี่นัทเนาะ
ครับเพราะเขาจะมีทีมงานอยู่หรอกครับ
อ่า
จะมีทีมงานของเขาอยู่ครับเหมือนจ้างรางวัลเอกชนนี่ยังไปจังซี่เนาะ
โอเค มันนี่ก็ซ้ำนี่แล้วเนาะ
ครับเบาๆเบาๆครับผม
รางวัด เบาๆชิว
โอเคครับ
ๆสวัสดีครับ